สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเพกพายในเซิร์ฟ mcsg อีกแล้ว วันนี้มาทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย อ๋อ การเอาตัวรอดในเซิร์ฟ mcsg เย่อย่างเงียบดี
ฮัลโหล
ตอนนี้ก็อยู่กับ
ไปดิ
The Little Finger กับทวินซน
ใครอะทวินอะใครอะ
เย่
ทวินคือใคร
เราเป็นผู้เล่นใหม่ skin ไม่มี
ใช่เขาคือใครเราก็ไม่รู้
เนาะตอนนี้เราอยู่กับผู้เล่นใหม่ปริศนา
ผู้เล่นใหม่แล้วใส่ใยทำไมอะถอดใยดิ
เออว่าลืม
เนี่ย
ไม่เนียนเลยอะไร
ช่างมัน
โอเค
ช่างมัน
เออผู้เล่นใหม่ทำไม
โอเค
power level 750อะไปรีเวลเร็ว
เอ้ย
เฮ้ย
รีเวลก็แย่
โอเค ตอนแรกเราจะได้ที่เขาเซิร์ฟมาจะได้โพธานหนึ่งอันแค่ 10
โชว์ดิถือโชว์ถือโชว์
โอเคแค่10อัน แล้วก็ไก่หนึ่งชิ้นให้มาทำไม
เอารองเท้ามาจากไหนอะ
แล้ว
ทวินผู้
เอา
ก็เซ็ต
เล่นใหม่เอารองเท้ามาจากไหนอะ
เพชร
ก็เขาแจกมา
อ๋อ
อื
โอเคเพื่อเป็นความปลอดภัยใส่เซตไว้เลยดีกว่าเดี๋ยว
ม อ่ะใส่ใส่
เยะ
ไม่มีอะ
หัก
เสียใจ
หักคะแนนพี่ก้อย
เฮ้ยเราเนี่ยเดินไปอะเจอ Ender Chest นี่เก็บโพก่อนเลย
คือตอนอันนี้ก็เราก็ first play กันเนาะค่ะก็สปาวนี่ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
First play เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลย
เราเข้ามาเราเป็น member นี่ระวังของตกเก็บของก่อน
โอ้ยเก็บของเพิ่มเปิดได้ใช่ไหม อ่ะ
เฮ้ย
โอเค เริ่มแรกเราก็ต้องไปหาที่วางโพลสร้างบ้านกันเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยหาไม้ก่อนดิ
หาไม้ก่อนไป survival ไปจ้ะก็นี่ก็เพิ่งเล่น Minecraft มาได้ไม่นานนะคะ ก็อาจจะยังไม่รู้อะไรบ้าง
เฮ้ยเราตัดไม้ในนรก
เออ
ตัดไม้ในนรก
ไม่เห็นมีไม้เลยแต่วิดินเต็มไปหมด
ถ้าตายนี่งามไส้เลยเนี่ย
กลับมา
member เนี่ย
กลับมา
ที่ทำไมเลย
กลับมา
อ้าว
ไม่เห็นจะมีไม้ในนรกเลย
เราก็ไปตัดไม้กันที่ Survival Gate เนาะ
เย้ไปเก่งนะดี
โหนั่นมันมุกไม่มีใครตบมุกเลย
ปรบมือ
เล่นมุกอะไรของเธออะทวิน
อ่ะ นำเลยทวิน
ไอ้ยอาหารจะหมดแล้วเร็ว
อ่ะเรามีสเต็กทวินเราให้เธอหนึ่งอัน
อ้าว อ๋อเอาให้ไป เอามีไก่
ถึงอันแล้วทำไมยังมีในมืออีก
พี่ก้อยแม่งเฟล
ไม่เดีย
โอเคเข้า survival เข้าเลยนะ
เขียนไหนวะ
แล้วแต่นำเลย
ไปห้องอันนี้ละกันปะ
เย่ตาม
นี่
โอ้โหต้นไม้เยอะมากเลย
เราเป็น มือหนึ่ง
เต็มไปหมดสุดยอด
เปลี่ยนเปลี่ยนอ้าวก็ที่เดิมนี่หว่า
สี่
ถึงดีเราเป็น number one
ได้ได้ย่อ number one อะ
โอเคโอเคหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
ออกไปเนี่ยโอ้ป่าเลยป่าต้นไม้ลอยได้
อะไรเนี่ยไปไหนเนี่ยพี่ก้อยไปตัดไม้กัน
ไปเริ่มแรกเราก็จะไปตัดไม้กันนะคะ
ตัดไม้แน่นอนว่าถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟมาต้องหาเพื่อนด้วยเรามีขบวนการอยู่สองคน
ใช่ค่ะเราก็
เข้าเซิร์ฟมาก็พิมพ์ว่า
รักกันดีมากค่ะ
พักกันดี
สวัสด
รักีกันดีมาก
พักกันดี
เราเด็กใหม่เงี้ยเออเฮ้ย
ตายของตกเนี่ยเป็น
เออตายของ
แล้วก็พิมพ์ว่า
member
ตัวเนี่ยเซ็ตเอ้ยเซ็ตเพนมันลดเลย
member เนี่ย member
อุ๊ย
ใจเย็นใจเย็น
อะไรกันมาติดอะ
เอา ขอโทษ
ทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะ
โอเค
เยวเยว
อุ้ยมีกล่องไม้คราฟอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ กล่องคราฟ
ไปทุบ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 เลยอย่างนี้เขาเรียกว่า
ขโมย ขโมย ไป
ดู
โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดไม้ในการทำบ้านทำเมืองนะคะ
ตัดไม้ทำลายป่า
นี่ไงเนี่ยบ้านเรา
ไหน
เนี่ยแหละบ้านเรา
เดินไปไหนกันแล้วอ่ะ
แต่ว่าทวินก็แย่แล้ว
เดี๋ยวแหละ ทวินหัวโล้น
เนี่ย
เดี๋ยวเราเจอผู้ที่ไม่ได้ร่วมอุดมการณ์กับเรากำกริบ
เรายังตัดไม้ไม่ได้เลยสักอันหนึ่ง
เย้ย
เขาเป็นศัตรูกับเรา
ใช้มือทุบไง
พูดไปงั้นแหละ เฮ้ย อย่าเย้โอ้
แถวนี้สวย
แถวนี้สวยเนอะ อยู่ในน้ำเลยนะพี่ก้อย
ก็ เรามาทำเป็นฐานลับเอ้ยไม่เราต้องสร้างบ้าน
อ๋อ ทางบ้านก็ได้ สร้างก็จัด
ได้
เสียใจอ่ะ น้องนัดเด็กอนามัย
ต้องนัดเด็กอนามัยเลยนะ
มีการนินทาเล็กน้อย หิว พี่ก้อยหิววิ่งไม่ได้แล้ว
อยู่แถวนี้ไหมพิมพ์ตรงนี้สวยดี
ได้ได้ได้
เออเราต้องเคลียร์ดินกันก่อน
ไม่เคลียร์ขี้เกียจงั้นไปตรงนู้น แถวนี้ก็โอเคนะ
แถวนี้ก็ได้นะ
บ้านริมน้ำจองพื้นที่แป๊บไก่พี่ก้อย
อย่าเพิ่งไปฆ่ามันเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้มีหลายตัวเลยเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มไก่กัน
เดี๋ยวแอดโพพี่ก้อยก่อนก็ PS แอดเว้นทำไมหลายรอบเออต้น
ก็เป็นวิธี add โพนะคะคือให้พิมพ์
อุ๊ยแอดผิดคน
/ps แล้วก็ตามด้วยชื่อนะคะ
ถ้าเกิดจะลบออกก็ remove
โอเคเดี๋ยวเรา
remove เก่งอย่างวะพี่ก้อย
อยู่ใกล้ๆกับพิมพ์นาดาเนี่ยแหละอยู่ตรงนี้เลยละกัน
MOVE โอเค ถ้าเกิดเราว่าทีแล้วก็วางโพเรียบร้อย แน่นอน แน่นอน ขุดหา เอ้ย ตบหญ้าหาเมล็ดเอาไว้ เลี้ยงตัวเอง
อ้าวไก่ไปไหนตัวหนึ่งแล้วอ่ะพิมพ์ฆ่าเหรอ
นั่นไงได้ เราไม่ได้โหดร้ายนะ
เอ้ยตรงนี้มีโพใครวะเอาโพพี่เองนี่หว่า
อะไรเนี่ย อย่าเออ เดี๋ยวนี้พี่ก้อยเออมากเลย วิหิวว่าพี่ก้อยเออ
เอออะไรไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะมีเฮ้ยเราแอบพกมันฝรั่งมาเว้ย
ไม่มีอะไรกินแล้ว ทำไมทำตรงนี้
<laughs> ยามฉุกเฉินไง
ยามฉุกเฉินที่หน้า
เอากินกินเข้าไปเก็บไว้ปลูก
เฮ้ยเราต้องรีบสร้างแล้วก่อนที่มันจะมืดพี่ก้อย
ดีกว่า เร็วเดี๋ยวซอมบี้มาทำไง
หาอะไรกัน
เฮ้ยพี่แบบพี่เอาโพวางใกล้ๆกันดีกว่า
โอเค โอเคก่อนหนึ่งก็คราฟอะไรที่มันมีสาระนิดนึงมาก่อน ที่ขุดดินเหล็กกันโอเค
พิมจะให้มันขยายมาข้างนี้หรือจะให้มันขยายมาทางนี้
ก่อนหนึ่งก็ทำกล่องเล็กๆก่อนก็ได้ แล้วก็วาง แล้วก็ slash unlock เขียนไม่เป็นก็ดู แล้วก็หยุด แล้วก็คลิกซ้าย
เฮ้ยมืดแล้ว
ตายแล้ว
ไม่มีกระจกอ่ะพิมพ์ทำเตาดิพิมพ์ทำเตา
กำ โอ้ได้เตาครั้งแรก โอเค ดึกแล้วพี่ก้อยดึกแล้ว
เดี๋ยวนี้ทำทอส
ทำดิ ไม่มีฐาน
เอาไม้เนี่ยแหละเป็นเชื้อเพลิง
ทำ เอาไม้ไปเผา เดี๋ยวเรา
ไม้หมดแล้วอ่ะเราทำหลังคาบ้านไม่ได้แหละคืนเนี้ย
จริงเหรอ
ต้องรอเช้า
แต่เราได้แสงมาจากเตาถ่านด้วยก็เฟี้ยวอยู่ นี่ได้ทอชมาแล้วพี่ก้อย
แต่ทำหลังคาบ้านก่อน
ท้องฟ้างามพลังเพล่งพราวพลังพราวทุกอย่าง
ได้เหรอ
ตอนนี้เซิร์ฟก็มีระบบ
เออ
on time แล้วก็คือสำหรับพวกที่ชอบ AFK ไว้ก็เฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวไปนะคะ
พวกเด็กติดเกมนะเล่นทั้งวันทั้งคืนอะไรงี้
ก็แย่แล้ว บางคนเขาก็แบบว่างว่างไง ว่างงาน ก็เล่นเรื่อยๆ ได้ของด้วย อย่างใคร on time เยอะสุดในเดือนนั้นก็ได้โพเป็นล็อกไปโคตรโหดเลย นี่มันเลยโพนะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่มีคนเกลียนหรอก เซิร์ฟนี้มีแต่คนนิสัยดี เย้ทวินกลับมาแล้วคิดถึง
เย่
เย้
เย่เย่
โอเคหลังจากที่เราไม่ได้ห่างเหินไปนานหรือเปล่าไม่ใช่เราไปบู๊กันมาของเต็มตัวเลยเย้
ใช่เหรอ
ก่อนหนึ่งก็หาทางกลับบ้านไป
ไปบู๊กันจริงอะ
ทำไมของเราโล่งโลกจะกินไปก็พายแบบ
ตบมอนมา
เงาะป่าตอนนี้พวกเรากำลังประสบปัญหาหาบ้านไม่เจอ
งึมงึม นี่ นี่ไงใครสร้างไม่ save จุด
เออไม่ใช่แถวนี้เหรอบ้าก็แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เป็นเหตุการณ์ที่ดีสำหรับคนที่จะมาเล่น
เออ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
บ่อย
ขึ้นได้แน่นอน
หาบ้านไม่เจอ
ตายแล้ว
บ้านสวยเปล่า
สวยมาก
สวยเปียวฟ้าฟุ้งฟริ้งมาก
ที่สุดในสามโลก
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละแถวนี้แหละแล้วว่า
ใช่ใช่ใช่โอเคเรามาต่อกันเลยจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นถ้ำนะคะเราก็ถือโอกาสวิสาสะเข้าเลยขุดแน่นอนแต่ไม่มี pickaxe อ่ะ
เข้าไปทำอะไรเหรอ
เข้าไปหาแร่ไงเราจะได้มีของใช้ดีๆเฮ้ยเข้าเข้าเข้า
ถ้า ทีมระดาไม่มีและไม่มีที่ขุดกันทีมระดาเป็นฝ่ายปักไฟแล้วกันมาเอาทอสไปเรามีทอส
ได้ได้
ทวินเป็นฝ่ายขุดเดี๋ยวเรายืนดู
อะไร อุ๊ยขุดถนัดมามามาเร็วขุด
ขุดถนัด
นอขุดถนัดขุดอะไร
ถนัดด้วยนะขุดถนัดด้วยนะ
ขุดเพชร
ขุดเพชรขุดทอยขุดทองขุดแร่ขุดได้หมดอ่ะ
นึกว่าทวินถนัดเล่นดนตรีไทย
ก็แย่แล้ว เนื้อ
นี่
เอ้ยเออทำไมถ้ำนี้มันมีเป็นเถาวัลย์ด้วยนะ
ซอมบี้ สวยสวย
เฟรียวฟราวมันถ้ำโอ้โหแค่นี้เจอทานแล้ว
นี่เจอแร่แล้ว
นอทำไมพี่ก้อยมีที่ขุดเพชรอ่ะ
เฮ้ยเราไปบู๊มา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขอยืมหน่อย
ไม่
ขอยืมหน่อยนี่คือการปล้น
ไม่
เออ
นี่คือการปล้น
ใจเย็นอย่าอย่าอย่า
อย่า อย่า
อ้าว
ทำไมทวินทำเราอย่างนี้อ่ะ
มีขวานเพชรกัญญาไป
เพชรกัญญา
กัญญา
ทำไปโหดจังวะ
เพชรกัญญาเนี่ยขวัญเลยว่าขวัญเพชรกัญญา
ก็เดือนนี้ไงเดือนกันยา
อืมใช่
เออใช่ใช่
อืมอย่างเดือนที่แล้วก็สิงหา
งั้นขอที่ขุดเพชรสิงหาหน่อย
ไม่ใช้ไปหมดแล้วพังนี่ไงโอ้โหถ่านไม่ขุดกันเปลืองไหมนี่
โอเคนะคะเราจะต้องหา เขาเรียกว่าอะไรอะถ่านที่เป็นเชื้อเพลิงในการเอาไปประกอบอาหารหรือว่าเอาไปเผาพวกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ
แร่ อ๋อ
กิน